ทุกคนเรากำลังจะกลับแล้วนะเจ้านี่ บรรยากาศนะครับ ทุกคนคนเยอะมากนะฮะเพราะร้านใหญ่มากด้วยแล้วคนแน่นแต่มีคนคุณพี่เขาบอกว่านี่คือยังไม่แน่นนะปกติจะแน่นกว่านี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้แต่นี่ก็คือคนกลับไปเยอะแล้วทุกคนจ้ะเนี่ยฮะทุกคน นี่แซ่บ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 นะฮะทุกคนสะพานพระปิ่นเกล้านี่คือริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ดจ้ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวกลับนะเดี๋ยวเราจะเดินไปนะฮะว่าผ่านอะไรบ้างเราจะไปอีกทางหนึ่งที่อรุณอมรินทร์นะฮะทุกคน น้องๆน่ารักมากนี่ค่ะ สวัสดีจ้ะน้องๆขอบคุณมากนะบริการเลิศมากเลยเดี๋ยวพี่กลับแล้วขอบคุณครับโชคดีครับ นี่จ้ะทุกคนจ๋านี่จ้าบรรยากาศทุกคนจ๋าเราจะกลับแล้วนะนะฮะทุกคนจ๋าคนเริ่มกลับกันแล้วทุกคน นี่จ้ะ นี่นะฮะอากาศอาหงอาหารทุกคน นะฮะ บรรยากาศน้ำสีสันสวยมากเลย นะฮะ นี่แกงเขียวหวานอร่อยมากขอโทษนะฮะอร่อยมากนะฮะชอบมากเลย ดูปลาเป็นตัวตัวสิทุกคน น่าทานมาก นะฮะ เลิศมากเรือวิ่งทั้งวันเลยนะฮะได้เห็นบรรยากาศนะฮะสวยงามบนแม่น้ำ หรือว่าในแม่น้ำทุกคนนี่ กุ้งพันอ้อยเหรอฮะนะฮะ นี่จ้า เดี๋ยวเราต้องเดินกลับนะทุกคนต้องรีบไปจ้ะทุกคนจ๋า นี่จ้าทุกคนจ๋าอลังการมากเลยอันนี้มุมเด็กนะฮะทุกคนมุมเด็กมุมผู้ใหญ่ก็ได้จะสอยตุ๊กตากลับบ้าน นะฮะ นี่จ้ะทุกคนบัตรออกบัตรเข้านะฮะ นี่จ้ะของเล่น จ้า นี่จ้าบรรยากาศบางคนเริ่มกลับบ้านนะครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับน้องๆขอบคุณมากนะครับพี่จิ๋มสวัสดีครับไปเจอกันอีกนะครับทางนี้ออกขอบคุณนะคะนี่ทางออกอยู่ตรงนี้จ้ะ อันนี้คือมีการขอร่วมทำบุญด้วยทุกคนเผื่อใครสนใจนะฮะทุกคน นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ ตรงนี้ นะฮะ นี่จะบรรยากาศด้านหน้านะฮะทุกคน เชิงสะพานปิ่นเกล้านะฮะทุกคน จะเห็นเด็กๆนะฮะทุกคนเขามาทำอะไรกันถ่ายรูปนะฮะนี่จะบรรยากาศด้านหน้า นะฮะริมน้ำหมูกระทะ และเป็นบาร์อยู่ข้างๆด้วยนะทุกคน เลิศมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเดินกลับกัน เดินกลับกัน นี่จ้า เราเดินตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นไปฝั่งหนูนจะเป็นสะพานปิ่นเกล้า ที่ข้ามไปฝั่งสนามหลวงนะทุกคนแต่ว่าเราจะเดินไปทางนี้เนาะจะเดินไปทางพาต้าฝั่งเนี้ยเราจะเดินเลียบไปอรุณอมรินทร์จากทุกคนไกลไหมอ่ะทุกคนไม่ไกลนะ นะฮะเดินไปไม่ไกลนี่ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่า จะเจอสถาน อะไรบ้างทุกคน นี่จ้าทุกคนป้ายริมน้ำหมูกระทะทุกคน นี่นะฮะเข้าทางนี้ก็ได้จ้ะทุกคน เข้าทางด้านหน้าโรงเรียนวัดดุสิดารามนะฮะ นี่คือถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า เราเดินไปทุกคนเดิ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 น นี่ฮะเห็นสะพานพระรามแปดด้วยทุกคน มุ่งหน้าไปจะเป็นพาต้าไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยเราเดินจริงๆก็ค่อนข้างไกลนะ ถ้าเดินนะฮะรอรถเมล์ก็นานนะ นะฮะแต่ไม่เป็นไร เรา ชมวิวไปแล้วกันทุกคน นี่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี Royal Barge นะฮะ เราจะเจอวัดดุสิตารามอ๋อวัดดุสิตารามวรวิหารด้วยสวยนะฮะมีเวลาอย่าลืมแวะมาเที่ยวได้นะครับทุกคนด้านในเลี้ยวไปตรงนี้เลยค่ะ นะครับ นี่ครับทุกคนไฟแดงหน้าเราเลี้ยวซ้ายไปศิริราชเลยแล้วก็ถึงวังหลังโฮสเทลนะฮะ พูดถึงเรามาเส้นนี้ท้าทายอาจจะไกลกว่าข้ามสะพานปิ่นเกล้าไปฝั่งโน้นแล้วก็ทะลุท่าเอ่อทะลุไปท่าพระจันทร์ถูกไหมฮะแต่มันจะเสี่ยงตรงที่เรือหมดไง ใช่ไหมเรือมันจะช้า ตรงนั้นจะเป็นแหล่งของภัทราวดีเธียเตอร์วังหลังอะนะฮะแหล่งของเอ่อย่านการค้าตลาดวังหลังฮะเป็นที่ดินของคุณแม่คุณภัทราวดีศรีไตรรัตน์นะนางเอก นางนางเอกสมัยก่อนเล่นเรื่องเดียวได้ตุ๊กตาทองเลยนะฮะภัทราวดีเล่นเรื่องอ๋อไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ กับนาถภูวนัยเป็นหนังไทยเรื่องเดียวมั้งที่พระเอกนางเอกได้รางวัลตุ๊กตาทองพร้อมกันเลยทั้งผู้เอ่อนักแสดงนำชายหญิงถูกไหมฮะ ปีนั้นดังมากเพราะว่าภัทราวดีเนี่ยเล่นหนังหลายเรื่องอยู่นะนางแบบมหาภัย เอ่อ ความรักครั้งสุดท้ายของท่านมุ้ยตอนนั้นนะฮะ เล่นคู่กับสรพงษ์ชาตรีสมภพเบญจาธิกุลอ่าถึงแล้วสี่แยกนะฮะ เลี้ยวซ้ายไปปิ่นอ่าไป โรงพยาบาลศิริราชนะฮะ นี่จ้ะ เห็นไหมฮะพาต้าสี่แยก แต่เราเลี้ยวซ้ายจ้ะทุกคน นะฮะ เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานอรุณอมรินทร์นะฮะซึ่งตรงนั้นจะมีวัดอรุณอมรินทารามซึ่งคุณชวนหลีกภัยเคยเป็นเด็กวัดอยู่ที่นั่นไง รู้จักไหมคุณชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยแล้วก็ปัจจุบันเป็นประธานรัฐสภา นี่ฮะปิ่นเกล้าสิบสามเดินไปเรื่อยๆนะฮะเดินเรื่อยเปื่อยทุกคนชมบรรยากาศกลางคืนอ๋อ ตั้งแต่สะพานพระปิ่นเกล้าจากร้านริมน้ำหมูกระทะซีฟู้ดอร่อยมากทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากแล้วก็ อ๋ออันเนี้ย อะไรน้ำจิ้มอันเนี้ยน้ำจิ้มสุกี้ก็อร่อยนะฮะ อร่อยมากคุณภาพมากนะฮะเดี๋ยววันหลังมาอีกแน่นอนเพราะบรรยากาศดีมากแล้วก็บริการประทับใจน้องๆน่ารักมากนะฮะ อยากให้กำลังใจดีๆช่องนี้จะเป็นช่องเล็กๆนะแต่เราก็ จะบอกต่อ สิ่งดีๆ ไปเรื่อยๆจะหาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงแรมที่กินวัดนะฮะ หรือไม่ก็อะไรที่น่าสนใจ นะครับ เดี๋ยวเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ฮันเดี๋ยวโว้ยตายแล้วเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคน นะฮะอันนี้จากปิ่นเกล้าเลี้ยวเข้าอรุณอมรินทร์ยี่สิบแปดแล้วนะทุกคนตรงไปเรื่อยๆทุกคน นะฮะ โอ้ย ฮันเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้เก็บไว้โพสต์ก่อนนะฮะถึงจะถ่ายต่อได้เพราะว่าเมมจะเต็มแล้วจ้ะทุกคนจ๋า